First blood.
โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้ก็จะทำการสอนแบบต้นคลิปเอ๊ะไม่ใช่ต้นคลิปอย่างใช่เออเห็นต้นคลิปที่ทุกคนเห็นเลยนะก็จะมาสอนแบบ slow zoom นะครับผมก็ซูม slow แล้วก็ประมาณนั้นนะขั้นแรกก็เหมือนเดิมถ้าเกิดใครที่แบบใช้ iPhone ก็คลิปอาจจะเต็มจอแต่ครับผมเป็น Android นะเพราะว่า Android บางคนก็เต็มจอนะก็ให้เราทำการตรงนี้นะครับให้ไอ้ตรงขีดขีดดำๆข้างบนข้างล่างมันหายไปนะครับทำการซูมคลิปนะนี่จะได้ประมาณนี้นะผมแล้วก็กดตรงนี้ด้วยนะข้างหลังตรงนี้รูปเท่ากับ แล้วก็เลื่อนมานะครับ หาช็อตที่เราจะนำการไป slow นะครับผมก็นี่
First blood.
ปึ๊บของผมก็จะประมาณนี้นะผมก็ให้เราทำการเลือกช็อตมานะครับปึ๊บนี่แล้วก็ทำการตัดแยกที่หัวอ่านครับ แล้วก็รอตีลงพื้นแล้วเราก็ตัดอีกทีนึงครับแล้วก็ตัดอันหลังออก ตัดอันหน้าออกนะครับ แล้วก็กดบันทึกเลยนะครับผม พอเราบันทึกเสร็จแล้วอย่าเพิ่งกดออกนะครับ ให้เรากดย้อนกลับมา แล้วกดย้อนกลับนี่ครับย้อนกลับตรงนี้นะครับ ย้อนกลับแล้วเราก็ลบอันหลังออกนะครับ ให้เหลือแบบนี้นะครับ ผมแล้วเราก็กดโหลดใหม่เลยนะครับผม พอโหลดเสร็จแล้วเราก็จะไปที่แอป Slow กันเลยนะผมก็เป็นแอป วี เอส ซี โอ นะผมก็เราเจอกันที่แอปนั้นเลยนะครับผมโอเคผมตอนนี้ก็อยู่ในแอป วี เอส ซี โอ นะให้เราทำการกดรูปบวกสีดำๆด้านล่างนะครับผมพอกดบวกเข้ามาที่วิดีโอแล้วเราก็เลือกคลิปที่เราทำการ slow มานะครับ นี่นะก็เป็นคลิปนี้นะผม แล้วกดคำว่านำเข้านะครับปึ๊บแล้วก็กดเข้ามาที่คลิปนี้นะครับ ก็มันจะมีสองแอปนะที่สามารถใช้ slow จะมีแอปนี้กับอีกแอปนึงนะครับ แต่มารอนานนะผมเลยแนะนำแอปนี้ดีกว่านะครับ ก็ให้คำกดความเร็วนะผมแล้วก็เลื่อนมาจนสุดเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมปรับตรงนี้เป็นราบรื่นนะครับผมก็เวลา slow มันจะได้ smooth ขึ้นนะครับปึ๊บแล้วก็กดบันทึกเลยนะครับผมพอบันทึกเสร็จแล้วเราก็จะทำการนำมา slow อีกครั้งนะเพื่อให้มันแบบว่ามา smooth ยิ่งขึ้นแล้วนะครับแล้วนะครับ <laughs> ให้มัน smooth ยิ่งขึ้นแล้วก็แบบมันจะได้แบบหนืดๆนะแต่อันนี้มันไม่หนืดนะคือแบบไอตอนต้นๆอ่ะมันจะแบบไม่ smooth เอาคือตอนต้นๆมันจะไม่ smooth นะครับผมปึ๊บนี่เดี๋ยวถ้าคนดูแล้วคลิปมันจะเป็นแบบเนี้ยเนี่ยต้นมันจะไม่ smooth เห็นไหมมันจะ smooth ตอนหลังให้เราทำการ slow อีกรอบนึงนะถ้าเกิดมันยังไม่แบบยังไม่ smooth อีกรอบนึงก็ อ่าบันทึกแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะผมก็อาจจะไม่เหมือนในคอมนะเพราะว่าเวลา slow ในคอมกับมือถือมันต่างกันนะครับผมก็แอปต่อไปที่เราใช้ตัดก็คือแอปอ่า Alight Motion นะผมแล้วก็จะไปหน้าแอป Alight Motion กันเลยนะผมก็ โอเคครับผมตอนนี้เราก็ทำการมาที่หน้าแอป Alight Motion เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ให้เราทำการเอาคลิปนี้นะครับคลิปที่เรายังไม่ได้มาแบบนี่นะคลิปที่แบบที่เราตัดไว้บันทึกนะครับผมพอได้ประมาณนี้มันก็จะค้างไอ้ตรงที่กระโดดใช่ไหมครับแล้วก็เอาช็อตที่เราไป slow มาเลยนะครับผมนี่นะ ปึ๊บนี่มันก็ได้ slow ประมาณนี้นะแล้วก็แล้วแต่แล้วว่าเราจะเอาประมาณไหนนะส่วนผมก็จะตัดประมาณนี้นะครับผมไม่มากนะ ปึ๊บเนี่ยตัดแค่นี้นะ แบบพอได้แบบนี้นะผมให้เราทำการกดมาที่คลิปแล้วกดคำว่า แยกย้ายและแปลงนะผม ให้เรามากดอันที่สองนะผมแล้วก็กดบวกแล้วกดถอยไปนี่ครับผม กด mark แล้วก็มาไว้ข้างหลังนะ ให้เราปรับตรงนี้เป็น อ่าสิบก็ได้นะผม พอได้แล้วก็ ให้เราทำการเลื่อนมา ประมาณตรงนี้นะผมแล้วเราก็ mark ไว้ด้วยนะ เลื่อนมาประมาณตรงนี้แล้วก็กดมาที่ปรับกราฟนะผมแล้วก็ปรับตามผมเลยนะผม ปึ๊บ แล้วกด คัดลอกเส้นโค้งนะครับผม พอได้แล้วก็จะได้ประมาณนี้นะปึ๊บ นี่นะผมพอได้ประมาณนี้แล้วก็กดมาที่คลิปเหมือนเดิมแล้วเราก็กดคำว่าแยกย้ายและแปลงแล้วก็กดอ่า อันที่สามนะครับผมให้เราทำการกด นี่นะไอ้ตรงใกล้ๆกับตรงปุ่มนี้นะครับผม ให้เราให้อยู่ตรงนี้แล้วก็กด mark แล้วกดมาย้ายมาตรงท้ายนะครับก็คือ mark แล้วก็ลากมาก็ได้นะครับผม พอได้นี้แล้วก็กด ซูมเลยนะครับแล้วซูมก็แล้วแต่เราจะเท่าไหร่นะพอได้ประมาณนี้ปุ๊บแล้วก็กลับมาที่เดิมนะ แล้วกดที่ปรับกราฟนะครับผมแล้วก็วางเส้นโค้งเลยนะครับผม มันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ปึ๊บ นี่นะ ผมว่ามันก็สวยนะพอได้ประมาณนี้มันจะมีแบบไอ้ข้างหลังอยู่นะครับก็คือมันเอียงนะครับ ให้เราทำการกดมาที่คลิปแล้วก็กด เพิ่มเอฟเฟกต์แล้วมาก็กดคำว่าอ่า การบิดเบี้ยวนะใช่ไหมเออใช่นะครับการ การบิดเบี้ยวแล้วก็ทับ warp นะผม เอ้ย ไมเคนะ พอได้เท่านี้แล้วก็ให้เราทำการกดเปิดคำว่ากระจกเงานะผมโอ้ นี่มันก็จะได้ประมาณนี้เนี่ยก็จะมาดูคลิปกันเลยว่าดูว่าจะดูได้หรือเปล่าอาจจะแหลกก็ได้นะ ดูได้นะครับ
First blood.
เอาเอาง่ายๆคือดูไม่ได้นะครับแหลกนะครับผมปึ๊บ เหมือนเป๊ะๆเลยนะโอเคก็ สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะผมก็วิธีบันทึกก็คือกด สามขีดมุมบนนะครับผม แล้วก็กดคำว่าส่งออกไปเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ มีเท่านี้นะผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับกดไลค์ก็ได้ไม่ต้องแชร์ก็ได้เออแชร์นั่นแหละเออแล้วแต่ อยากให้คนอื่นแบบเก่งด้วยแล้วก็แชร์ให้เพื่อนดูนะผมก็ ผมว่าผมน่าจะเป็นคนแรกนะที่มาสอนแบบนี้นะก็คือแบบผมตัวเปิดนะครับตัวเปิดเมืองอุทัยนะผมอยู่จังหวัดอุทัยธานีนะ ก็สำหรับคนที่แบบสงสัยนะผมไม่มีใครสงสัยหรอกผมพูดไปงั้นแหละเผื่อทุกคนอยากรู้ไง โอเคบ๊ายบายนะผมก็รักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆนะครับ